เดินไปเลยเดี๋ยวจะพาไปดูแก๊งทหารนะค่อยๆเดิน อย่าให้ล้มนะเดินดีๆนะ
ถ่ายอยู่
ดึงผ้าขึ้นมาหน่อยลูกผ้าจะหล่น
ถ่ายอยู่
ถ่ายอยู่ค่ะไปเลยค่ะ เดินค่ะเดิน เดินไปสิ พ่อมารับพอดีเลย
แล้วก็เราจะไปดูแก๊งทหาร
โอ้รักกันอีกแล้วโอ้รักกันอีกแล้ว ไปไปไปดูแก๊งทหารกัน
ลองเหยียบแม่ใส่กระโปรงเดินขึ้นมาเดินผ่านไปก่อน
แล้วพ่อหยิบอันนี้หน่อย เช็คเอาท์ครับ
ไม่เจอเลยเหรอ
ไปเลยแก๊งทหาร พ่อวางบน พ่อไปเก็บ เดี๋ยวมาแม่ถ่ายแก๊งทหารไว้ให้
ลมไม่รวบ
ไหนดูสิ โอ้โห นี่ชอบมากเลย ดูรถอะไรบ้าง
มีมอไซค์พ่วงข้างด้วย
อันนี้มอไซค์พ่วงข้างใช่ไหม
ใช่
พ่อเอาของไปเก็บตรงนู้น
อันนี้แบบไม่พ่วง
นนท์สั่งว่าให้ถ่ายไว้เยอะๆจะเอาไว้ดูใช่ไหม
ใช่
ดูซิมี
ตรงนั้นมียันช้างด้วย
มีรถ ก็มีรถต่างๆครับ เด็กก็มายืนดู เด็กก็ชอบอ่ะ นี่พอ รถต่างๆอ่ะ